วิวาห์ล่มเจ้าบ่าวไม่ทนประตูเงินประตูทอง สิบสาม ด่าน กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ เมื่อสมาชิกผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มกระทู้พันทิปเล่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในงานแต่งของพี่สาวตัวเอง หลังจากที่บ้านของฝ่ายเจ้าสาวนะคะ มีการกั้นประตูเงินประตูทอง แต่เกิดปัญหาค่ะผิดใจกับฝ่ายชาย จนทำให้สุดท้ายงานแต่งครั้งนี้ต้องล่มลงไปโดยเจ้าของโพสต์ค่ะเล่าว่าในงานแต่งของพี่สาวตัวเองเนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นค่ะในช่วงที่เจ้าบ่าวนะคะ มาเข้าบ้านเจ้าสาว โดยเพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ ของเจ้าสาวเนี่ยได้มีการกั้นประตูเงินประตูทอง เมื่อเจ้าบ่าวนะคะ เดินผ่านไปได้ห้าด่าน ก็พูดขึ้นมาว่าถ้ามึงจะมายืนดักกันขนาดนี้กูไม่แต่งแล้ว ซึ่งขณะนั้นนะคะก็มีฝนตกแล้วทุกคนเนี่ยก็เริ่มเปียกในเต็นท์นะคะ คนเยอะเนี่ยจนล้นออกมาเลย จากนั้นนะคะเจ้าบ่าวนะคะคว้ากล่องสินสอดแล้วก็ถุงใส่เงินแล้วก็เดินออกไปเลย หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นค่ะ พี่สาวเนี่ยทั้งเสียใจแล้วก็ขายหน้ามาก บอกให้ทางเจ้าบ่าวนะคะมาเคลียร์แต่เจ้าบ่าวเองนะคะกลับเงียบหายไป มีแต่พ่อแม่เจ้าบ่าวที่เข้ามาขอโทษ เธอบอกให้พี่สาวนะคะ แจ้งความ พี่สาวนะคะบอกว่าทำไม่ได้กลัวจะเสียเจ้าบ่าวไป ทั้งที่ตอนนี้นะคะ เจ้าบ่าวไม่รู้หายไปไหนแล้ว โดยผู้โพสต์นะคะเล่าอีกว่าเท่าที่นับได้เนี่ยมี สิบสาม ด่าน ด่านเด็กอีก สอง ด่านด้วย โดยตัวเธอนั้นเองนะคะ ยังได้มีการเตือนพี่สาวแล้ว แต่พี่สาวบอกว่าเพื่อนกันทั้งนั้น และเพื่อนเจ้าสาวนะคะ ก็รู้ว่าตัวเจ้าบ่าวเองเป็นคนมีฐานะ จึงได้มีการกั้นประตูเงินประตูทองเยอะมาก จนตัวเธอเองนะคะยังตกใจ